มาทำหัวไชเท้าดองจากผักที่ยังมีอยู่ในหน้าหนาวของญี่ปุ่นตอนนี้กัน เริ่มจากมาถอนเจ้าหัวคาบุนี่ก่อนเลย หัวเขาเนี่ยก็จะคล้ายหัวไชเท้าแต่ว่าจะเป็นหัวกลมๆแบบนี้นะ มาต่อที่แครอทจิ๋วเจ้าเดิม ตอนแรกดิฉันก็งงว่าทำไมปลูกได้หัวเล็กจัง คือแครอทพันธุ์ที่หัวไม่ใหญ่มากนะ ดิฉันไปอ่านที่ซองเมล็ดเข้ามาแล้ว กินแบบสดหวานกรอบอร่อยมากเลย ช่วงนี้หิมะเว้นช่วงตกในแปลงผักเนี่ยก็จะไม่เหลือหิมะให้เห็นเท่าไหร่ มาต่อกันที่หัวไชเท้าไซส์มินิสีม่วงของอีฉันตอนนี้ มินิแค่ไหนอะอย่าบูลลี่นะแม่ แล้วหนาวขนาดนี้นี่ เจ้าหนอนนี่เสื้อผ้าก็ไม่มียังสู้หนาวสู้ชีวิตมาก สามผักที่จะมาดองรวมกันวันนี้ก็คือหัวคาบุหัวไชเท้าแล้วก็แครอทเอาจริงๆนะ ถ้าอยากได้หัวไชเท้าดองสีสวยๆเนี่ยอย่าเอาหัวไชเท้าสีม่วงเนี่ยมาดอง สีมันตกใส่คนอื่นหมด หัวไชเท้าสีขาวสีสวยกว่า ส่วนผสมก็ประมาณนี้ ต้มทุกอย่างให้ละลายแล้วก็พักไว้ให้เย็น และจะเพิ่มความเผ็ดด้วยการใส่พริกแห้งลงไปด้วย น้ำดองเย็นแล้วก็เอามาเทใส่โหลได้เลย เข้าตู้เย็นไว้1คืนเนี่ยก็เอาออกมากินได้แล้ว แต่ถ้า2คืนผ่านไปเนี่ยก็จะกลมกล่อมกว่านี้ จะกินคู่กับอะไรก็อร่อย ลองทำกันดูนะ